สวัสดีครับผมพ้อกับบ่าวเปียกคือเก่าครับ ยามมื้อแลงครับ บ่าวเปียกก็ไปเปิดคลิปเห็นนั่นคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นไก่อบฟางแต่ว่าเพิ่นใส่ บ่แม่นอบฟางครับแต่ว่าใส่เตาครับพี่น้องครับ มันเป็นตะเขาท่าก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ ก็มีหยัง มีปิ๊บ เพิ่นใส่ขวดนี่ครับพี่น้องครับก็มีขวดนี่ครับเฮ็ดแบบเดียวกันกับอันอบฟางแหละครับพี่น้อง แต่ผมเห็นเพิ่นเฮ็ดนะครับ แต่ว่าผมสิมาเฮ็ดมันสิคือเพิ่นบ่ครับพี่น้อง <laughs> ทดลองเบิ่งครับพี่น้องครับ แบบนี้นี่แหละครับอุปกรณ์มันครับนี่ ตะบกตะแกรงปิ๊บครับขวดเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดครับ มาเฮาก็สิเลยมาเฮ็ดลองเบิ่งว่ามันสิคือเพิ่นบ่ครับ ก็เป็นเทื่อแรกครับนี่แต่ว่าไก่อบฟางอันเฮ็ดเคยเฮ็ดอยู่ครับแต่ว่าเฮ็ดแบบนี้มันก็คือกันล่ะพี่น้องครับ ผมว่ามาลองเฮ็ดดูครับพี่น้องครับ แรกก็ ตำเครื่องกันครับ ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมครับพริกไทย มาพี่น้อง เบิ่งครับว่ามันสิเป็นคือเพิ่นบ่ครับ เทียมจัก3หัวพอละ มันหอมหอมกระเทียมเลย ตำพริกไทยครับ ตำพริกไทยครับพี่น้อง
พอแล้ว
เทียม ตะไคร้ สิบ่อันนั้นบ่ ลำบ่ใส่
ผงปรุงรสครับ รสดี
ผงปรุง รสดี ซอส
เลยไปเบิดรส
น้ำปลาดีกว่า ใส่เกลือสักหน่อยมันก็ไม่สิ บ่นัวครับ ได้แล้วพี่น้องมาเลย เข้ากันพี่น้องครับ คลุกให้มันเข้ากันเลยบาดนี้ นี่ครับ คลุกกันเลยมันจะได้รสชาติมันก็จะได้เข้มข้นครับ นี่ครับพี่น้องครับ หมักไว้นี่ครับพี่น้องครับ หมักไว้จัก15นาทีก่อนให้มันเข้าเนื้อเข้านั่นไก่ก่อนครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ บ่อยากให้มันบ่ให้มันแห้งหลายครับ บ่ให้กล้าหลายครับนี่ตะแกรงต้องแข็งๆเลยครับตะแกรงอะ ครับพี่น้องกวดก็ ใส่น้ำครับ ใส่น้ำให้เต็มเลยครับ มา ใส่เลย
โอ้พี่น้อง
ครับโอ้สวยสวยงามเลย สวยงามเลยครับ เขาจะเฮ็ดอันเขาต้องเผาก่อนพี่น้อง ฆ่าเชื้อก่อนครับเฮ็ดให้มันแห้งสะอาดก่อนครับล้างแล้วก็เผา
ดันมัน
ครับ นี่ ครับ มารอลุ้นกันพี่น้องบัดนี้ ประมาณ 40 นาทีพู้นล่ะครับ ว่ามันสิเหลืองบ่ครับ
เปิดออกมาดำโคโลเลย
หน้าตามันสิเป็นตากินบ่ครับ มันสิวับๆ บ่ ต้องคอยเบิ่งครับพี่น้องครับ เทื่อแรกครับนี่ เห็นอยู่ในคลิปของเพิ่นครับ ก็เลยเอามาเฮ็ดลองเบิ่ง หวังว่ามันสิเป็นคือเพิ่นครับพี่น้อง มารอลุ้นกันครับ มาพี่น้องครับ ได้เวลาแล้วครับนี่ ชั่วโมง 20 นาทีแล้วครับ แต่ว่าอันที่ผมว่ามันชั่วโมง 20 นาทีนี่ แล้วแต่ว่าเราจะเฮ็ดไฟแฮงหรือไฟค่อยครับ นี่ อันนี้เฮ็ดให้ไฟค่อยครับ ค่อยอบไปครับ ว่ามันสิ มาเบิ่งครับว่ามันสิเป็นตากินบ่ครับ ป๊าดติโท เหลืองเป็นตาแซ่บเนาะ นี่ครับพี่น้อง ขาไฟอ่อน มันก็สิเป็นจั่งซี้ครับ เหลืองครับ เหลืองดีครับ สุกแน่นอนเลยครับ ถ้าเฮาใจร้อนเฮ็ดไฟ เร่งไฟหลายมันก็ไหม้ก่อน ชั่วโมง 20 นาทีครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาอบแล้ว เฮาก็มาเบิ่งว่า รสชาติเป็นจั่งใดครับ ฮ้อน ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่นะครับ ไอฮ้อนทุนๆ อยู่ โอ้ เนี่ย โอ้ ฮ้อน ฮ้อน พู้นนะ โอ้ เนื้อมันผุยละ เบิ่ง คำแรกครับ ใช้ได้เลยครับ รสชาติ หมักกับพอดีเลยครับ บ่จืด นัวพอดีเลย ฮ้อนเนาะพี่น้อง เบิ่ง อายฮ้อนทุยๆ อยู่ คักคักครับพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้อง ใช้ได้ครับ รสชาตินี่แจ๋วเลยครับ เนื้อก็นุ่ม นี่ก็เบิ่งมาจากคลิปเพิ่นแหละครับพี่น้อง ลองมาเฮ็ดเบิ่งกะ โอ้ เยี่ยมครับ โอ้ แมงวันนี่ บ่ว่ากลางเว็นกลางคืนเนาะ พี่น้อง ปีก เบิ่งปีกมันนี่ครับ ตั้งเวลาไว้เลยพี่น้อง ชั่วโมงกว่าแล้วครับ แต่ว่าอยู่เฮาเฮ็ดไฟน้อย เฮ็ดไฟนั่นแฮง ไฟค่อยครับ ไฟพอดีครับ มันอ่อน เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ เนื้อเอิกมันครับ โอ้ มันฮ้อนเด้ เนื้อเอิกมันก็นุ่ม ฮ้อนฮ้อน เอาปีกดีกว่า มันบ่ค่อยร้อนครับ เหลืองบ่พี่น้องครับ มันบ่เปียกนี่มันแห้งดีครับพี่น้องนี่ นี่ แห้งดีครับ มันอบตลอดนะ ไฟคอยอบอยู่ตลอดครับ บ่แตกต่างกับมันไก่เพิ่นปิ้งเป็นตัวนะครับ มันแห้งดี ไก่ ปิ้งเป็นตัวอายเลยเนี่ย อายฮ้อน อายฮ้อนมันพี่น้อง เนื้อเอิกมันน่ะ ตรงนี้มันจะฮ้อนหลายครับ เข้าท่า เข้าท่า คักอยู่พี่น้องครับ อยากเป็นฉ่ำๆ กันอยู่ แต่ว่ามันก็ โอ้ พอดีครับรุ่นนี้ คลิปนี้ก็เฮ็ดไก่อบ แบบว่าแต่ก่อนเพิ่นนี่อบฟางเนาะครับนี่ มานี่มาเป็นไก่อบปิ๊บ แบบใส่เตาครับ ได้รสชาติแบบนี้ครับพี่น้อง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปต่อไปครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ครับ ที่ครั้งแรกครับนี่ ที่ได้เฮ็ดคือเพิ่นเบิ่ง แต่ว่ามันก็ได้ผลพอดีครับ ก็แซ่บครับพี่น้องครับ ฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ